สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel บันทึกสายบุญ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ลักษณะของผู้ที่มีอำนาจฤทธานุภาพในสายพุทธ คุ้มครองปกป้องรักษา บุคคลที่มีพลังอำนาจฤทธานุภาพ ในส่วนพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นบารมีคุ้มครอง หรืออีกลักษณะก็จะเป็นอิทธิฤทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาปกป้องคุ้มครองผู้นั้น ทั้งที่มีความเกี่ยวข้องกันในทางบุพกรรม และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันในทางบุพกรรมมาก่อน ไม่จำเป็นว่าผู้นั้นจะต้องเป็นนักบวช อาจจะเป็นปุถุชนธรรมดา กลุ่มบุคคลที่มีฤทธานุภาพสายพุทธนั้นจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ที่ชอบสร้างบุญ มาจากจิตใจภายใน บางครั้งก็มิได้ชอบแสดงตนในการสร้างบุญ ผู้ที่ชอบสร้างบุญในระดับไหนหรือ แม้ว่าตนเองมีโอกาสเพียงเล็กน้อย ก็จะพยายามทำ ไม่สะดวกอย่างไรก็จะหาเวลาทำ ชอบไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้ขาด ช่วงไหนที่ทำบ้างไม่ทำบ้าง จะรู้สึกไม่สบายใจ จิตใจรู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไป เพราะจริตภายในนั้น เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาป เชื่อมั่นและศรัทธาในกฎแห่งกรรม ในชีวิตที่เกิดมาแทบจะไม่อยากสร้างกรรมชั่วอันใดเลย ข้อที่สอง เป็นผู้ที่มีปัญญาอยู่เหนือกรรม หรือที่เรียกว่ามีปัญญาในทางธรรม ไม่ใช่ผู้ที่มีปัญญา ไอ คิว อันเป็นเลิศ ปัญญาอยู่เหนือกรรมคืออะไร การยอมรับในวิบากกรรม การเข้าใจในวิบากกรรม พร้อมจะแก้ไขในวิบากกรรม ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี มิใช่ไม่ยอมรับ ไม่ทำความเข้าใจ ใช้หลักเหตุผล แล้วยังแก้ไขไปในทางเสื่อม เป็นผู้ที่มีสติและเหตุผล พิจารณาปัญญาก็เกิด เจอปัญหาชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆ แต่แก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นอยู่ได้เสมอ เรียกได้ว่า กรรมทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะได้ผลแห่งกรรมดีสนองอยู่ หรือว่าจะได้รับผลแห่งกรรมชั่วสนองอยู่ มักจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทและขาดสติ ข้อที่สาม เป็นผู้ที่มารทำอะไรไม่ได้ แคล้วคลาดปลอดภัย แม้ละสังขารตายจากโลกนี้ไป ก็มักจะไปสู่ภพภูมิที่ดี มารแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือมารในใจ และมารภายนอก มารในใจนั้นเป็นมารที่อันตรายที่สุด เรานั้นเป็นผู้ที่สร้างทุกข์ สร้างความเสื่อมให้กับตนเอง มนุษย์ทุกคนล้วนมีกิเลส แต่ผู้ที่มีฤทธานุภาพในสายพุทธนั้น จะหลีกเลี่ยงกิเลสที่สร้างกรรมหนักให้กับตนเองและผู้อื่นได้อยู่เสมอ ชีวิตแม้จะมีโอกาสรุ่งโรจน์บนเส้นทางแห่งความเสื่อม ก็จะไม่ทำ สามารถจะเอาชนะมารในใจของตนได้ และมารในภายนอกนั้น ก็หมายถึงพวกอมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทั้งมาทดสอบและมาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ยังรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้ที่มีฤทธานุภาพในสายพุทธคุ้มครองนั้น จะเป็นผู้ที่มีจิตที่แข็งมาก และเป็นคนดวงแข็ง อำนาจบารมีบุญญฤทธิ์ที่สั่งสมมานั้น จะทำให้อมนุษย์เหล่านั้นแพ้ภัยไปเอง ไม่มีสิ่งไหนที่มีอานุภาพมากกว่าดวงจิตของเรา ตัวของเรา โดยเฉพาะผู้ที่มีการบำเพ็ญเพียรในสายธรรม ดวงจิตจะไม่ยึดติด หรือว่าฝักใฝ่ในสิ่งที่มองไม่เห็นมากนัก หนำซ้ำยังมองเห็นว่า สักวันหนึ่งอาจจะเป็นเส้นผมที่บังภูเขา หรือว่าบดบังทำให้มองไม่เห็นธรรม และจะมุ่งเน้นไปในสายของอิทธิฤทธิ์มากกว่า ข้อที่สี่ ก็คือใจนั้นเป็นทุกข์เมื่อทำความผิด แม้ว่าความผิดนั้นจะเป็นความผิดอันใหญ่หลวง หรือว่าความผิดเพียงเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำ อาจจะจำเป็นต้องโกหก หรือใช้คำพูดเพื่อทำให้ผู้อื่นมีความสุข หรือใช้คำพูดเพียงเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก แต่ก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี และรับไม่ได้ในสิ่งที่ตนทำเป็นต้น ข้อที่ห้า ก็คือมีจิตใจเมตตาธรรมอันสูงส่ง เป็นผู้ที่ให้อภัยได้ ชี้นำส่งเสริมชีวิตผู้อื่นได้ และเป็นผู้ที่ไม่ชอบเบียดเบียนใคร ในคำว่าให้อภัยนั้น มนุษย์โลกทั่วไป อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติ สามารถที่จะให้อภัยกันได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าการกระทำนั้นเป็นการสร้างกรรมหนักให้แก่กันและกัน อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะให้อภัย หรือบางคนก็เป็นการสนองกรรมหนักให้เกิดผลต่อไปอีก แต่สำหรับผู้ที่มีพุทธคุณคุ้มครองนั้น จะไม่ทำเช่นนั้น จะเป็นผู้ที่ให้อภัยได้ แม้ว่าบุคคลผู้นั้นสร้างกรรมหนักให้แก่ตนเอง และเป็นผู้ที่ไม่ชอบเบียดเบียนใคร แถมยังชอบช่วยเหลือและส่งเสริมผู้นั้นในสิ่งที่ตนสามารถส่งเสริมและช่วยเหลือได้ เพื่อให้ผู้นั้นได้รับในสิ่งที่เป็นสุขและสิ่งที่เป็นประโยชน์ แม้ว่าตนอาจจะไม่ได้อะไรเลย เป็นผู้ให้อย่างแท้จริง เป็นผู้ให้อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าจะเป็นต่อสรรพสัตว์ ต่อมนุษย์ด้วยกัน หรือว่าอมนุษย์ก็ตาม ข้อที่หก เป็นผู้ที่รักเคารพศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง และยึดถือยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนเป็นที่ตั้ง หลายคนชอบปฏิบัติและบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม ในการวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่หลวงพ่อ หรือบางท่านก็จะเป็นคนที่สามารถจะเห็นนิมิตในสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าเป็นนิมิตที่เป็นหนทางไปสู่การปฏิบัติธรรมในขั้นที่สูงขึ้นจากครูบาอาจารย์ หลวงปู่เกจิอาจารย์ต่างๆ ที่มาช่วยเหลือ หรือว่ามาสอนธรรมนั่นเอง พร้อมกับบุญกุศลที่เคารพศรัทธา และตั้งมั่นในความเพียรปฏิบัติธรรม จะทำให้เจอกัลยาณมิตร เจออาจารย์ และพบกับหลักธรรมคำสอนที่สามารถจะพิจารณาแล้วนำไปเป็นหนทางสู่ความสำเร็จในทางโลกและในทางธรรมได้ ข้อที่เจ็ด เป็นคนกตัญญูต่อบิดามารดา ญาติกา ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงตระกูล รวมถึงผู้มีพระคุณ สามารถที่จะเสียสละ และยอมรับความทุกข์ได้เพื่อบุคคลเหล่านั้น ข้อที่แปด มีจริตความประพฤติที่งดงามจากภายใน จิตใจอันประเสริฐ มีกิริยามารยาทคำพูด ที่ทำให้ผู้อื่นนั้นรักและเมตตา เป็นคนที่เคารพต่อผู้อื่น ให้เกียรติตนเอง และให้เกียรติผู้อื่น ไม่ชอบดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ข้อที่เก้า บุคคลที่มีความอดทนอันเป็นเลิศ รอได้ ยอมรับได้ แม้เป็นสิ่งที่ตนเองนั้นทำผิด เป็นผู้ที่ไม่ละความเพียร มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากกว่าร่างกายของตนเอง สำหรับการบรรยายในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วย ฝากขอบคุณทุกท่าน แล้วเรากลับมาพบกันใน อี พี ต่อไป